สวัสดีค่ะ ส่งมอบสินค้าที่ตำบลวังซ้าย อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง ขณะนี้เรากำลังลงสินค้าเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านบนนะคะ ใช้งานกับเครื่องยนต์ดีเซลตั้งแต่ 8 แรงม้าขึ้นไป รุ่นอัดด้านบนนั้นมีขนาดความกว้างของก้อนฟาง 40x40 เซนติเมตร สามารถกำหนดความยาวได้ตามต้องการ ค่ะแล้วเมื่อเราลงสินค้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเตรียมความพร้อมของเครื่องอัดฟางนะคะ เพื่อสาธิตการทำงานเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านบนนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูค่ะ ค่ะและนี่ก็คือฟางข้าวนะคะ วัตถุดิบจากธรรมชาติที่ชาวบ้านเตรียมเอาไว้เพื่อทดลองการทำงานนะคะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็ได้สตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะคะ อัดฟางค่ะ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะคะ เราจะเตะลูกเตะสายพานนะคะ เพื่อเริ่มการทำงานค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือลูกเตะสายพานนะคะ เราจะเตะลูกเตะสายพานนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อเริ่มการทำงานนะคะค่ะ แล้วเราก็จะใส่ฟางลงไปเรื่อยๆนะคะ และนี่คือฟางที่ลูกค้าได้เตรียมเอาไว้นะคะ ช่วงแรกในการเริ่มต้นการทำงานนะคะ เมื่อใส่ฟางลงไปแล้วให้ช่วยดันฟางไว้ด้านท้ายนะคะ เพื่อช่วยให้ก้อนฟางแน่นไวยิ่งขึ้นคือตรงนี้นะคะ ช่วยดันฟางไว้ด้านท้าย เพื่อช่วยให้ก้อนฟางนั้นแน่นไวยิ่งขึ้นค่ะ หากเรายังไม่ได้ความแน่นตามที่ต้องการนะคะ เราสามารถปรับระดับเกลียวรัดด้านท้ายตรงนี้นะคะ ปรับระดับนะคะ อันนี้ปรับระดับลงมานะคะ เพื่อให้ก้อนฟางนั้นแน่นไวยิ่งขึ้นนะคะ ปรับลงมา แต่ถ้าเกิดว่าก้อนฟางแน่นมากเกินไปนะคะ เราก็ให้คลายออก เมื่อฟางเริ่มแน่นแล้วนะคะ เราจะเริ่มใส่ตะขอดึงเชือกนะคะ เมื่อใส่ตะขอดึงเชือกมาแล้ว เราก็จะใส่เชือกนะคะ ใส่เชือกมัดฟางโดยทำเป็นห่วงสองห่วงนะคะ เกี่ยวด้านบนแล้วก็เกี่ยวด้านล่างค่ะ เชือกมายังอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะมัดรวมนะคะ มัดผูกกันทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เชือกหายนะคะ เราจะมัดผูกกันทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ และเชือกก็จะไม่หายไปไหนนะคะ พอเรามัดรวมไปแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ฟางลงไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราดึงเชือกมาทางด้านนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่ฟางลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วรอจนฝ่าเชือกนะคะ เชือกเส้นนี้นะคะ เชือกเส้นนี้ที่เราดึงมาไว้นะคะ ตัวนี้จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะกำหนดไว้ 70 เซน 80 เซน 90 เซน หรือ 1 เมตร 1 ก็ได้นะคะ เชือกเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ วิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้นะคะ เราก็ใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้ง เนี่ยนะคะ ใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งนะคะ แล้วก็เกี่ยวเชือกจากอีกด้านนะคะ นำมา อีกด้านหนึ่งเพื่อมัดฟางก้อนแรกค่ะ ต้องระวังให้ดีนะคะ อย่าให้เชือกพันกัน ให้ดูให้ดีว่าเชือกเส้นไหนที่เรานำมามัดนะคะ และเชือกเส้นไหนที่เรานำมาสำหรับก้อนต่อไปนะคะ
เครื่องอัดฟางไทยเส้นฟางสวยไม่ปนไม่ขาดไม่ทิ่มปากงัวควาย ช่วยลดต้นทุนสร้างรายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม วิธีการบำรุงรักษาเครื่องอัดฟาง กรุณาอัดจระบีและกดน็อตให้แน่นทุกครั้งก่อนใช้งาน ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆด้วยนะคะ